รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
พระเจ้ากล้าที่จะบอกว่าอันที่จริงความลำบากทั้งหลายเป็นเรื่องดีสำหรับเราเราควรจะตื่นเต้นกับมัน น่าประหลาดใจที่ฝ่ายวิญญาณของเราจะดีมากแค่ไหนเวลาที่ทุกอย่างราบรื่น และเราสามารถปลุกตัวตนเก่าๆของเราขึ้นมา เวลาเจอเรื่องแย่ๆ วันนี้ฉันจะมาสอนเรื่องอย่าปล่อยให้ปัญหาทำให้เราโมโห และไม่โกรธพระเจ้า เพราะชีวิตของคุณไม่เป็นอย่างที่คุณคิดว่ามันควรจะเป็นหรือจุดเริ่มต้นชีวิตของคุณอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ หรือคุณไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัย หรือคุณถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆหรือคุณอยากมีลูกแต่ก็ยังไม่มีสักคนหรือคุณเชื่อว่าคุณจะได้แต่งงานตอนอายุยี่สิบห้าแต่ตอนนี้คุณยังเป็นโสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามความลำบากทำให้เราขมขื่นได้แต่เราไม่จำเป็นต้องยอมให้เป็นแบบนั้น ที่จริงมันสามารถช่วยให้เราเป็นคนดีขึ้นได้ เพราะว่า คำสอนในพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ที่เรารู้ก็เป็นแค่ทฤษฎีเฉยๆจนกว่าเราจะเอามาใช้ในชีวิตของเรา เมื่อไหร่ที่คุณเอามาใช้จริงๆคุณถึงจะได้รู้จักกับพระเจ้าไม่ใช่แค่รู้เรื่องของพระเจ้าเท่านั้นแต่คุณจะได้รู้จักพระเจ้าในระดับที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่คุณจะคิดได้ มาระโกบทที่สี่เริ่มที่ข้อสิบสี่ ผู้ที่หว่านนั้นก็หว่านพระวจนะ ส่วนที่ตกริมหนทางนั้นได้แก่พระวจนะที่หว่านลงไปในใจพวกเขาและทันทีที่พวกเขาได้ยิน ซาตานก็มา ชิงเอาพระวจนะ ที่หว่านในตัวเข้าไปเสีย การมาฟังเทศนาก็เป็นเรื่องที่ดีแต่จะดีกว่าถ้าคุณรับเอาถ้อยคำเหล่านั้นไว้และคุณใคร่ครวญคำสอนนั้นและใคร่ครวญเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าทันทีที่คุณกลับออกไปมันก็จะโยนบางอย่างใส่คุณเพื่อที่จะขัดขวางคุณทำให้ใจของคุณหลุดออกจากเรื่อง ที่คุณเพิ่งได้เรียนรู้ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณไม่ได้เรียนรู้เรื่องนั้นจริงๆจนเอามาปรับใช้ในชีวิตได้ ส่วนที่ตกริมหนทางนั้นได้แก่ พระวจนะที่หว่านลงไปแล้วซาตานก็มาชิงเอา ซาตานมีชีวิตและเคลื่อนไหวไปมาบนโลกนี้และมันทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหม มันไม่ชอบที่คุณมาอยู่ที่นี่แต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วมันก็อยากให้คุณกลับออกไปแบบไม่ได้อะไรเลย แต่ไม่ได้หยั่งรากลงในตัว ทุกคนพูดพร้อมกันหยั่งราก จึงทนอยู่เพียงชั่วคราว เมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงเพราะพระวจนะนั้น พวกเขาก็ ก็อะไร ขุ่นเคือง พวกเขาไม่พอใจ เดือดดาลแค้นใจเลิกเสียทันทีทุกคำในประโยคนั้นเป็นคำที่น่าสนใจมาก แค้นใจไม่พอใจ เดือดดาล ความเดือดดาลมักจะคิดว่า เรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นทำไมต้องเกิดกับฉันด้วย มันน่าแปลกใจที่เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยถ้ามันเกิดขึ้นกับคนอื่น พวกเขาควรวางใจพระเจ้าสิก็แค่วางใจพระเจ้า แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราล่ะ ทำไม ทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย เราต้องระวังความคิดแบบนี้มากๆว่าพระเจ้าลูกเข้าโบสถ์ทุกอาทิตย์ลูกถวายสิบลดลูกอธิษฐานลูกทำนั่นลูกทำนี่ฉันขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะพระเจ้าไม่ได้ติดค้างอะไรเราสักอย่าง อาเมนไหม มันคือความจริง ถ้าเราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ก็มีปัญหาหนักแล้วล่ะ พวกเขาก็เลิกเสียทันที พวกเขาก็เลิกเสียทันทีคุณเห็นไหมว่าความหมายของคำว่าไม่พอใจ หมายถึงเป็นอุปสรรคขัดขวาง มันเป็นสาเหตุทำให้คุณ ล้มเหลวถ้าคุณมีความรู้สึกขุ่นเคืองในใจคุณก็จะไม่สามารถเติบโตในฝ่ายวิญญาณได้ แล้วถ้าคุณไม่เติบโตคือในอาณาจักรของพระเจ้าไม่มีอะไรที่อยู่ที่เดิมถ้าคุณไม่เติบโตไปข้างหน้าคุณก็จะต้องถอยหลังลงคลองคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปหรือคุณจะถอยหลังคุณต้องใช้สิ่งที่เรียนรู้มาไม่อย่างนั้นมันก็จะอยู่นิ่งๆในใจของคุณเฉยๆความรักจำเป็นต้องหลั่งออกมาเพื่อที่จะเป็นความรักที่แท้จริง ความรักมาจากพระเจ้ามันจะต้องถูกส่งต่อให้คนอื่นด้วยมันเข้ามาแล้วก็ต้องออกไปนี่เป็นความเชื่อที่กระตือรือร้นเราจะต้องมีส่วนร่วมและเป็นคนที่ลงมือทำอีกความหมายหนึ่งของคำว่าไม่พอใจที่ฉันอ่านและได้พูดถึงเยอะมากก่อนหน้านี้ น่าสนใจมากที่บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกับดักที่เอาไว้แขวนเหยื่อ เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้สัตว์เข้ามาเพื่อที่จะติดกับดักนั้น ฉะนั้นฉันอยากจะบอกว่าความไม่พอใจและการที่เราไม่พอใจไม่ว่าคุณจะไม่พอใจใครหรือมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณไม่พอใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะไม่พอใจในตัวเองมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับเราทุกคน บางคนอาจจะคิดว่าอะไรนะทำไมฉันต้องไม่พอใจตัวเองด้วยล่ะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ค่ะ ความเครียดแค้นทำให้เราขมขื่น ความเครียดแค้นคือความรู้สึกข้างในที่บอกว่าฉันไม่พอใจกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับฉัน แล้วเราไม่พอใจใครล่ะเราอาจจะไม่พอใจพระเจ้าก็ได้รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่กล้ายอมรับตรงๆว่าฉันโกรธพระเจ้า แต่ฉันกล้าพูดได้เลยว่าถึงแม้ว่าเราทุกคนจะน่ารัก และน่าชื่นชมมากที่คุณมาใช้เวลาที่นี่ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ แต่ก็จะมี บางคนหวังว่าจะมีไม่มากแต่ก็จะมีบางคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้เมื่อไหร่ที่ตอนนี้ได้ออกอากาศทางทีวีมากๆเข้า พวกเขาก็อาจจะเอา ปัญหา ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมาเป็นข้ออ้าง ที่จะไม่เชื่อพระเจ้า รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่เชื่อ ที่พวกเขาไม่เชื่อเพราะพวกเขาไม่สามารถจัดสมดุลความคิด ระหว่างพระเจ้าที่รักเขากับความทุกข์ที่เราได้เห็นที่เกิดขึ้นทั่วโลกแต่ว่าความทุกข์ไม่ใช่ความผิดของพระเจ้ามนุษย์เป็นคนทำเองไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างโลกทั้งใบให้ทุกอย่างสวยงามแต่ก็อยู่ได้ไม่นานแต่นั่นเป็นพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระองค์ตอนนี้พระองค์อยู่ในระหว่างที่อยากจะฟื้นฟูทุกอย่างขึ้นมาอีกครั้ง ฉะนั้น เราจะเจอปัญหาในโลกนี้แน่และต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราจะต้องเผชิญแต่เราจะไม่โกรธพระเจ้าที่ทุกอย่างในชีวิตของเราไม่เป็นอย่างที่ใจเราอยากให้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะวางใจในพระเจ้าก็คือเวลาที่คุณเจอปัญหา ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นแค่คำเทศนาที่คุณฟังหรือแค่ข้อพระคัมภีร์ที่คุณเขียนเส้นใต้ไว้ วางใจพระเจ้าตอนนี้ฉันกำลังเขียนหนังสือเรื่องการวางใจในพระเจ้าหลังจากที่ได้อยู่กับพระวจนะของพระเจ้ามานานสี่สิบปีฉันก็เชื่อแล้วว่าคำง่ายๆสองคำวางใจพระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับทุกปัญหาที่คุณมีในชีวิตของคุณ ทุกปัญหา ทุกเรื่องเลย แต่การที่เราจะทำอย่างนั้นได้เราต้องเชื่อก่อนว่าพระเจ้าทรงแสนดี ซาตานชั่วร้ายพระเจ้าแสนดี ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยเราออกจากปัญหาที่เรารู้ว่าพระองค์ช่วยเราออกมาได้แต่พระองค์กลับให้เราอยู่กับเรื่องนั้นนานกว่าที่เราคิดไว้ขอให้เราเชื่อว่าพระองค์มีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าของเรา และในที่สุดพระองค์ไม่เพียงแต่จะสร้างสิ่งดีๆในตัวเราแต่พระองค์ยังทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยเพราะว่าเราไม่ยอมแพ้ที่จะต่อสู้ปัญหานั้นไปกับพระองค์ อย่าโกรธพระเจ้าเลยที่พระองค์ไม่ได้ให้ชีวิตที่หอมหวานนุ่มนวล สวยงาม แสนสบายให้ และฉันก็อยากจะพูดเรื่องนี้สักหน่อย บางครั้งเวลาที่เรามีปัญหาเรามักจะไม่พอใจคนอื่นที่พระเจ้าอวยพรเขา แถมเรายังมีท่าทีที่คิดว่าตัวเองชอบธรรมมากกว่าซะด้วย แต่ฉันเป็นคริสเตียนที่ดีกว่าเธออีกนะ ฉันหมายถึงฉันทำโน่นทำนี่ บลาบลาบลา รู้ไหมการคิดว่าตัวเองชอบธรรมเป็นความชั่วร้าย ที่แอบซ่อนอยู่ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วฉันต้องสารภาพถึงสองครั้ง ที่ถือว่าตัวเองชอบธรรม ฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตือนฉันแต่เป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง ที่ฉันรู้มาว่า เขาทำบาปและเรื่องมันก็ใหญ่พอสมควร และฉันต้องนั่งตั้งสติกับตัวเองให้หยุดคิดว่าฉัน เธอเชื่อไหมฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขา ถ้าเป็นฉันฉันไม่มีทางไม่มีทาง นั่นแหละคือตอนที่คุณต้องกลับไปบอกกับตัวเองว่าแต่เพื่อพระสิริของพระเจ้าฉันจะไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ช่วยจัดการปัญหาในชีวิตของเขา ช่วยให้เขาออกมาเพื่อจะสารภาพและกลับใจใหม่ แต่เราต้องไม่คิดว่าเราดีกว่าคนอื่น หรือในกรณีนี้ แล้วทำไมฉันต้องเจอปัญหานี้ แต่เธอไม่เจอล่ะ คุณจะต้องไม่คิดแบบนั้น ฉันขอถามคุณอย่างหนึ่งว่า คุณตอบสนองยังไงเวลาที่พระเจ้าไม่ได้เลือกคุณ คุณอยากจะเป็นหัวหน้าทีมนมัสการ แต่คุณไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นนักร้องด้วยซ้ำจริงๆแล้วพวกเขาอยากจะถามคุณว่า คุณอยากทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำให้กับทุกคนในทีมนมัสการไหม ว้าว นี่เป็นบททดสอบใช่ไหม แล้วคุณทำยังไง ไม่พอใจ ถือตัว รู้สึกเจ็บปวดฝ่ายวิญญาณ หรือคุณจะวางใจพระเจ้า ถ้านี่เป็นหน้าที่ที่พระองค์อยากให้ลูกทำตอนนี้ ลูกจะรับใช้ด้วยใจยินดี และถ้าพระองค์อยากจะวางลูกในตำแหน่งอื่น ก็ขอให้พระองค์เป็นผู้ย้ายลูกเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เรามาดูสองสามเรื่องในพระคัมภีร์ที่ทำให้ฉันประหลาดใจ พระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์ โนอาห์สร้างเรือ ทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้เขาทำ หลังจากที่น้ำท่วมโลกแล้วถึงเวลาที่โนอาห์ออกจากเรือพระเจ้าตรัสว่าเราจะตั้งพันธสัญญากับเจ้าว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นในโลกนี้อีกต่อไปทั้งโลกจะไม่ถูกน้ำท่วมอีกและเราจะตั้งสายรุ้งนี้ไว้เป็นรุ้งที่สวยงามบนท้องฟ้าเป็นสัญญากับเจ้าว่าทุกครั้งที่ฝนตกเมื่อเจ้าเห็นรุ้งกินน้ำเจ้าจะรู้ว่าเจ้าจะไม่ต้องกังวลพระเจ้าจะไม่ทำลายโลกนี้ถัดจากนั้นสองสามบทอับราฮัมเขาเป็นชายที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าเราจะดูแลเจ้าเราจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเราจะให้เจ้าร่ำรวยเจ้าจะมีโน่นนี่นั่นบลาบลาบลาและนี่คือส่วนที่เราอยากจะให้เจ้าทำจงไปขลิบตัวเองฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงนะแต่ถ้าฉันต้องขลิบตัวเองและอีกคนหนึ่งได้รุ้งกินน้ำฉันคงไม่แฮปปี้แน่คือแค่พูดเฉยๆนึกออกไหม <laughs> คือนึกออกไหมฉันอยากจะบอกว่าอย่าเข้าใจผิดไปนะแต่พระเจ้าไม่เคยให้ฉันเจอเรื่องง่ายๆเลยคือฉันไม่เคยได้อะไรที่แบบเป็นการปลดปล่อยที่อัศจรรย์ไม่ไม่ใช่ฉันเลยฉันต้องต่อสู้ด้วยตัวเองแต่ฉันเคยหงุดหงิดกับเรื่องนี้เพราะฉันจะเห็นคนอื่นๆแหม แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจจริงๆแล้วว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ฉันได้ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาในชีวิตได้เพราะพระองค์อยากให้ฉันเข้าใจจริงๆแล้วสามารถเชื่อมโยง จากประสบการณ์ของตัวเองกับเรื่องที่คนอื่นต้องเผชิญเพื่อให้ความหวังกับพวกเขาว่าเขาจะผ่านการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้แน่นอน ฟังนะคะบางครั้งพระเจ้าจะให้คุณเจอเรื่องราวที่ดูไม่สมเหตุสมผลเลย และไม่เข้าใจถึงเหตุผลที่ทรงใช้คุณในเรื่องนั้นเพื่อจะช่วยปลดปล่อยให้คนอื่นเป็นอิสระในชีวิตภายหลัง มีเรื่องราวในโลกนี้อีกมากมายที่ฉันไม่เข้าใจแต่ฉันตั้งใจฉันตั้งใจคิดว่าพระเจ้าทรงแสนดี ฉันวางใจพระองค์ พระเจ้าทรงแสนดี ฉันจะวางใจพระองค์อาเมนไหม อีกตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์พี่น้องสองคนราเชลกับเลอา ราเชลเป็นคนสวย น่ารัก เป็นน้องสาว ที่น่าชื่นใจ แต่พระคัมภีร์ใช้คำที่น่าสนใจบอกว่าเลอาเป็นคนที่มีนัยน์ตาเศร้า พูดง่ายๆก็คือเป็นพี่สาวที่ไม่สวย แล้ว แล้วเลอาก็ได้แต่งงาน ส่วนราเชลก็ต้องรอถึงเจ็ดปี จากนั้นก็ถึงเวลาของราเชล ราเชลก็ได้แต่งงานกับยาโคบด้วย ในยุคนั้นเขาต้องเพิ่มประชากรหลายเท่าแต่สำหรับฉันฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะมีใครอยากจะเป็นหนึ่งในเมียน้อย ไม่ดีกว่าขอบคุณ แล้ว การมีลูกเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพวกเขา ครรภ์ของนางราเชลถูกปิดไว้และเธอก็มีลูกไม่ได้แต่เลอากลับมีลูกติดติดกันคนแล้วคนเล่า พอศึกษาเรื่องนี้ฉันก็ได้เรียนรู้เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือ เลอาไม่ใช่คนที่สวยที่สุดแต่เธอได้สามีก่อนแล้วก็มีลูกด้วย ส่วนราเชลเป็นคนสวยน่ารัก แต่ได้แต่งงานเป็นภรรยาคนที่สองหลังจากที่เห็นเลอามีลูกอยู่หลายปีสุดท้ายเธอก็มีลูกของตัวเองสักที ทุกคนจะได้รับบางอย่างและบางคนก็จะไม่ได้รับบางอย่าง ฉะนั้นคุณมีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปอิจฉาสิ่งที่เขามีแต่เราไม่มีเพราะคุณก็มีสิ่งที่เขาไม่มีเหมือนกัน อาเมนไหม ฉันคิดไม่ออกเลยว่าพวกสาวกจะเป็นยังไงกันบ้างเปโตรยากอบยอนดูเหมือนว่าจะสนิทกับพระเยซูต่างกันออกไป จากสาวกคนอื่นๆฉันไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงแต่ฉันน่าจะหงุดหงิดพอสมควร คือสามคนนั้นได้ขึ้นไปบนภูเขาของการเปลี่ยนแปลง แต่ที่เหลือก็จะต้องรออยู่ข้างล่างเนินเขาเอาล่ะฉันค่อนข้างมั่นใจว่าสามคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเท่าไหร่ ที่จะลงมาแล้ว พยายามไม่ให้คนที่เหลือรู้สึกแย่พวกเขาไม่เล่าเลยว่าตัวเองได้เห็นอะไรมาบ้างฉันว่าพวกเขาต้องลงมาแล้วบอกว่าพวกเจ้าต้องไม่เชื่อแน่ พวกเจ้าต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าเราได้เห็นอะไรบนนั้น ฉะนั้นฉันอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากจะมีสันติสุขในชีวิตของคุณอย่าเอาพระพร หรือปัญหาของคุณไปเปรียบเทียบกับพระพรหรือปัญหาของคนอื่นเลย ฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบห้า เป็นข้อที่ดีมากที่ช่วยให้เราเห็นว่า ความเครียดแค้นทำอะไรเราได้บ้าง ถ้าเราไม่รีบสังเกตแต่เนิ่นๆ จงระวังให้ดี คอยดูแลระมัดระวังซึ่งกันและกันให้ดี อย่าให้ใครสักคนขาด จากพระคุณของพระเจ้า จากความโปรดปรานที่เราไม่สมควรได้รับและพระพรในฝ่ายวิญญาณ และอย่าให้มีรากขมขื่น ความเครียดแค้นความขมขื่นความเกลียดชังงอกขึ้นมาก่อความยุ่งยากให้ และทำให้หลายคน เป็นมลทิน ฉันชอบพระคัมภีร์ข้อนี้ตรงนี้กำลังบอกว่า เอาล่ะยกตัวอย่าง ฉันมีทั้งความขมขื่นเครียดแค้นมีปัญหามากมายทุกรูปแบบเพราะฉันเคยถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศ ค่ะ ส่วนใหญ่ถูกฝังลึกข้างในใจฉันและมันส่งผลกับความสัมพันธ์ของฉันส่งผลกับนิสัยส่งผลกับความคิดของฉันส่งผลกับทุกเรื่องในชีวิตของฉันแต่รู้ไหมฉันเคยคิดว่าการที่ฉันออกจากบ้านตอนอายุสิบแปดจะทำให้ปัญหานั้นหมดไปแต่กลายเป็นว่าฉันแบกปัญหานั้นไว้ในใจด้วย เพราะฉะนั้นข้างในใจของฉันต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มีแต่ พระเยซูเท่านั้นที่ทำได้เพราะการที่ฉันมีรากของความเครียดแค้นในชีวิตมันก็เลยส่งผลกับชีวิตคู่ของฉัน ส่งผลกับลูกๆของฉันส่งผลกับทุกความสัมพันธ์ของฉัน ส่งผลกับชีวิตประจำวันของฉันเหมือนกับที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ถ้าคุณไม่หยุดมัน มันก็จะแพร่กระจายไป แล้วมันก็จะส่งผลกับทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ สำหรับบางคนถ้าคุณรับเรื่องที่ฉันพูดในวันนี้ไว้ในใจจริงๆมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปได้เลย อย่าใช้ชีวิตแบบเต็มไปด้วยความเครียดแค้นความเกลียดชังความขมขื่นกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับคุณที่คุณแก้ไขอะไรไม่ได้เลยแต่พระเจ้าทำได้ถ้าคุณยอมให้พระองค์ทำ จริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกเราว่าพระเจ้ากล้าที่จะบอกว่าอันที่จริงความลำบากทั้งหลายเป็นเรื่องดีสำหรับเราเราควรจะตื่นเต้นกับมัน น่าประหลาดใจที่ฝ่ายวิญญาณของเราจะดีมากแค่ไหนเวลาที่ทุกอย่างราบรื่น และเราสามารถปลุกตัวตนเก่าๆของเราขึ้นมา เวลาเจอเรื่องแย่ๆ พระเจ้าอยากให้เรามั่นคง มั่นคง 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 ฉันจะขอพูดถึงเรื่องความมั่นคงสักหน่อย ช่วงปีแรกๆของชีวิตฉัน ฉันเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ฉันก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงจนกว่ามารมันจะบอกฉัน ถ้ามันบอกว่าฉันเครียด ฉันก็จะเครียด ถ้ามันบอกว่าฉันโมโห ฉันก็จะโมโห ฉันไม่รู้จักวิธีควบคุมอารมณ์ของตัวเองเลย ฉันก็เลยทำอย่างที่ตัวเองรู้สึก รู้ไหมบางครั้งอารมณ์ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีก็อาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆก็ได้ เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่หรือมันจะหายไปตอนไหน คุณต้องมั่นใจว่าอารมณ์ไหน เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฉันค่อนข้างจะชอบสดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สิบสองถึงสิบสาม เรามาดูด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ที่พระองค์ทรงตีสอนก็เป็นสุข คือผู้ที่พระองค์ทรงสอนจากพระธรรมบัญญัติของพระองค์ เอาล่ะ ตรงนี้บอกว่าถ้าพระเจ้าตีสอนคุณ คุณก็เป็นสุข เป็นสุข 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 เพื่อพระองค์จะทรงให้เขาพักจากวันที่ยากลำบาก จนกว่าหลุมจะได้ขุดไว้ฝังคนอธรรม อาเมนไหม ฉะนั้นตรงนี้บอกว่าพระเจ้าจะแก้ไขเรา แก้ไขเรา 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 ส่วนหนึ่งแปลว่า พระองค์จะให้คุณเจอสถานการณ์ที่ทำให้อึดอัด ที่จะช่วยดึง สิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากคุณ แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในจุดไหน พระคัมภีร์บอกในยากอบบทที่หนึ่งว่า ความลำบากจะช่วยให้อดทน แต่มันก็ดึงอะไรออกจากฉันหลายอย่างเลยกว่าจะได้ความอดทน ฉันหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปีฉันถึงจะมั่นคงได้ ฉันไม่รู้ว่ามีใครช้ามากเหมือนฉันไหม โอ้ มีคนหนึ่ง สองคน ก็มีสองสามคนเหมือนกัน ฉันควรมีใจเหมือนพระคริสต์ คุณคิดว่าเราน่าจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าที่จะเป็น ถ้าพระเจ้าทดสอบคุณแล้วคุณไม่ผ่าน คุณก็ต้องถูกทดสอบซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าคุณจะผ่าน พระเจ้าจะให้เราเจอ เรื่องนั้นอยู่เรื่อยๆ เจอเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่มีอะไรที่จะ และมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เจ็บปวดมากๆก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้อึดอัดสร้างความรำคาญ อะไรพวกนั้น มีบางอย่างเกิดขึ้น มีคนพูดทำร้ายความรู้สึกของคุณ คุณไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างที่คุณอยากได้ เราไม่ได้ถูกเลือกให้ร้องเพลงในคณะนักร้อง นึกออกไหม ถ้าเรารับมือเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วเราจะรับมือเรื่องยากๆได้ยังไง ตรงนี้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนกว่า พระเจ้าจะประทานกำลังให้เรา รักษาตัวเองให้สงบได้ ในเวลาที่ยากลำบาก ทุกคนพูดพร้อมกันค่ะ ฉันต้องฝึกตัวเองให้สงบ คุณพูดเบามากขออีกครั้งค่ะ ฉันต้องฝึกตัวเองให้สงบ สองทิโมธีบทที่สี่เริ่มต้นที่ข้อสาม เป็นข้อที่ดีมากๆเพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนหรืออดทน ต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้ แต่พวกเขาจะไปรวบรวมบรรดาอาจารย์มากมาย ทีละคนมาพูดในสิ่งที่หูของพวกเขาอยากจะฟัง และเลือกที่จะตอบสนองการเชื่อมโยงของตัวเองกับข้อผิดพลาดที่พวกเขาทำอยู่ ข้อสี่ พวกเขาจะเลิกฟังความจริง และหันไปฟังนิยายต่างๆ ข้อห้า ตรงนี้ท่านพูดถึงทิโมธีที่เป็นนักเทศว่า แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่อง <laughs> จงอดทนต่อความยากลำบาก จงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงทำพันธกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์ เอาล่ะ ตรงนี้ดีมากๆเลย ข้อหกอาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นเครื่องบูชาแล้ว ชีวิตของข้าพเจ้าถูกเทลงมาเหมือนดังเครื่องดื่ม และถึงเวลาที่วิญญาณของข้าพเจ้าจะต้องออกจากร่างนี้ แล้วข้าพเจ้าจะได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ฉันว่าฉันตื่นเต้นมากกว่าพวกคุณนะ แต่ว่าฉันเข้าใจสิ่งที่เขาพูดชัดเจนเลย เขากำลังบอกว่าชีวิตบนโลกนี้คือเวลาที่เราจะต้องอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา ซึ่งมันไม่ได้ง่ายเสมอไป มันไม่ได้สบายใจเสมอไป ไม่ได้รู้สึกดีเสมอไป แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงที่การงานของเราจะเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะได้ออกจากร่างนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ฉันขอบอกอย่างหนึ่งนะ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิต